ครับแต้มแรกมาแล้วครับผม อ่า โอ้ กิ่งไม้ครับ นี่ครับโอ้นกตัวนี้ออก สีแดงๆนะครับ ตัวแดงๆครับนวลแดงๆ ครับ งวดที่แล้ว เห็น ใบไม้ปลอมนะครับหนีไป วันนี้แต้มใบไม้มาใหม่เลยครับเปลี่ยนวันนะครับ ก็ไม่พลาดเลยครับตัวนี้ เรียบร้อย สวยงามครับ